Care famiglie,
ครอบครัวที่รัก พ่อเชื้อเชิญให้ท่านเดินทางต่อไปโดยฟังพระบิดาผู้ทรงเรียกท่านมาเป็นมิชชันนารีตามเส้นทางของโลก
mondo. Non camminate sole, voi giovani famiglie,
อย่าเดินคนเดียว ท่านครอบครัวหนุ่มสาว จงให้ตัวเองได้
fatevi indicare da chi conosce la via,
รับคำแนะนำจากผู้รู้ทาง ท่านที่อยู่ไกลออกไป
e voi che siete più avanti fatevi compagni del viaggio per le altre.
เป็นเพื่อนในการ เดินทางเพื่อผู้ อื่น
Voi che siete smarriti a causa delle difficoltà, non fatevi vincere dalla tristezza.
ท่านที่หลงทางเพราะความยากลำบาก อย่าจมอยู่กับความโศกเศร้า แต่จงวางใจในความรักที่พระเจ้าทรงวางไว้ในใจท่านและขอพระจิตเจ้าทุกวันเพื่อ
Supplicate ogni giorno lo Spirito di ravvivarlo.
ฟื้นฟู ประกาศความงดงามแบบเป็น
Annunciate con gioia la bellezza di essere famiglia.
ครอบครัวด้วยความปิติยินดี
Annunciate ai bambini e ai giovani la grazia del matrimonio cristiano.
ประกาศให้เด็กและ คนหนุ่มสาวทราบถึงพระหรรษทานของการแต่งงานแบบคริสตชน
Donate speranza a coloro che non ne hanno.
ให้ความหวังแก่ ผู้สิ้นหวัง ทำ ราวกับว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับท่าน
Agite come se tutto dipendesse da voi, sapendo che tutto è affidato a Dio.
โดยรู้ว่า ทุกสิ่งต้องมอบไว้ให้กับพระเจ้าให้ท่านเป็นผู้เย็บ
Siate voi a cucire il tessuto della società e di una Chiesa sinodale
โครงสร้างของสังคม และของพระศาสนาจักรที่ก้าวเดินไปด้วย กัน
che crea relazioni, moltiplicando l'amore e la vita.
สร้างความสัมพันธ์ทวีคูณ ความรักและชีวิต เป็นเครื่องหมาย
Siate segni del Cristo vivente,
ของพระคริสต์ผู้ทรงพระชน
non abbiate paura
อย่ากลัวสิ่งที่พระเจ้าทรงขอ
di quello che il Signore vi chiede, né di essere
จากท่าน และอย่ากลัวที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับพระองค์ เปิดตัวเองสู่พระคริสต์
Apritevi a Cristo, ascoltatelo nel silenzio della preghiera.
ฟังพระองค์ในความ เงียบของการภาวนา เป็นเพื่อน กับผู้ที่เปราะบาง
Accompagnate chi è più fragile, fatevi carico di chi è solo,
ที่สุดดูแล ผู้ที่อยู่ตามลำพัง ลี้ภัย
rifugiato, abbandonato.
และถูกทอดทิ้ง ขอให้ท่านหว่าน
Siate il seme di un mondo più fraterno.
เมล็ดพันธุ์แห่งโลกพลดลภาพ ขอให้ท่านเป็น
Siate famiglie del cuore grande.
ครอบครัวที่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ขอให้ ท่านเป็นใบหน้าที่อบอุ่นของพระศาสนาจักร
Siate il volto accogliente della Chiesa.
ขอพระแม่มารีพระมารดาของเรามาช่วย
Maria, nostra madre, vi soccorra
ท่าน
quando non ci sarà più vino,
เมื่อ ไม่มีเหล้าองุ่นแล้ว
sia compagna nel tempo del silenzio,
เป็น เพื่อนของท่านในยามเงียบสงัดและการ ทดลอง
nel tempo della prova. Vi aiuti
ช่วยท่านเดินร่วมกับพระบุตรผู้ทรงกลับคืนพระชนชีพของพระแม่
Figlio risorto.